ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า พื้นที่อำเภอชาติตระการและอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ การเดินทางของทหารในการเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์ และการเดินทางของราษฎรเต็มไปด้วยความยากลำบาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริก่อสร้างปรับปรุงเส้นทางสู่จุดยุทธศาสตร์ดังกล่าว
ผมทำงานก็ทำตามตามที่มีจุดจุดหมู่บ้านอะไรต่างๆ มันเป็นหมู่บ้านที่คล้ายๆกับว่าจะเป็นแบบผกคอะไรเนี่ยนะ คือถ้าพอทำงานทำอะไรไปเสร็จปั๊บ มันพวกนั้นเขาก็กลับกลายมาเป็นทางของเราได้เยอะ พอรถเข้ามาปั๊บ การการเจริญเติบโตก็ทวีขึ้นมาเยอะ
ปัจจุบันทางหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริสายนี้ คือทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่สาม เป็นเส้นทางลัดในการเดินทางสู่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยไม่ต้องผ่านตัวเมืองพิษณุโลก นับเป็นเส้นทางที่พสกนิกรซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง
ถ้าไม่มีในหลวงพระราชดำริก็บ้านเมืองของเราก็อยู่ป่าบ่มเราอยู่กันนั้นแหละ มีหนทางเดินได้ไปสะดวกมาสะดวกยกมือสุดเท้าเก้ามือสุดแขนภูมิใจมากกันที่สุดของชาวบ้านครับ